สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ธามไท อวยพรวันเกิดโฟร์ ธรรมดาโลกไม่จำ แต่ละภาพพีคสุดชีวิต เป็นอีกคู่ที่ก่อนหน้านี้ได้เลิกรากันไปแล้วสำหรับคู่ของธามไท กับนักแสดงสาววัยรุ่นพี่โฟร์ ศุกลวัฒน์และหลังจากที่ทั้งคู่ลมพัดหวนกลับมาคบกันเหมือนเดิม ก็ดูเหมือนว่าจะสาดความหวานให้กับหลายๆคนได้อิจฉาแถมแฟนคลับยังเชียร์ให้ทั้งคู่ มีความรักที่ดีอีกด้วยล่ะค่ะ อย่างเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของโฟร์ งานนี้ธามไทได้อวยพรวันเกิด แต่จะอวยธรรมดา ก็ดูจะไม่สนุกเท่าไหร่ งานนี้หนุ่มธามไท ได้ขุดภาพย้อนอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้วมาอวยพร ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละภาพที่หนุ่มคนนี้เลือกมานั้นพีคสุดๆไปเลยล่ะค่ะ